สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ของเขานะครับได้เป็นไพ่ Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญ The Fool Knight ถือ Knight ถือเหรียญแล้วก็ Knight ถือดาบนะครับเดี๋ยวขอจัดเรียงไพ่สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูอิทธิพลใต้จิตใต้สำนึกของเขากันต่อว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะครับ ขอไพ่ให้กับจิตใต้สำนึกของเขาด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นราชินีถือดาบสิบดาบ แล้วก็ The Empress แล้วก็ไพ่ เจ็ดเหรียญไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับได้สองถ้วยเลยโอเคครับไพ่ค่อนข้างดีขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นสำหรับชาวเมษได้เป็นไพ่ The Fool The Fool เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีความคิดแนวความคิดต่างๆในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่อยากจะเป็นอิสระกับในเรื่องของการที่เขาอยากจะเลือกอยากจะเป็นอยากจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนี้เพราะว่าไพ่ The Fool หมายถึง Freedom หมายถึงความรู้สึกที่อิสระโดยที่ไม่ผูกติดไม่ผูกมัดหรืออาจจะยังรู้สึกแบบชิลๆกับการมีอิสระกับความโสดที่อาจจะยังไม่ต้องเรียกร้องคอมมิตอาจจะยังไม่ต้องแบบแต่งงานอาจจะยังไม่ต้องแบบมีอนาคตอะไรมากมายการมีอิสระของเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการคุณแต่เขาต้องการแค่ชีวิตเอาพูดง่ายๆคือหลายคนจะหวงความโสดนะครับเพราะว่ากลัวแต่งงานกลัวคอมมิตไปแล้วจะขาดอิสรภาพกลัวว่าจะมีใครมาควบคุมหรือมาทำอะไรทำให้เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเขาเลยอาจจะมีความวิตกความกังวลตรงนั้นแต่เขาเนี่ยต้องการอิสระในการคิดในการตัดสินใจแล้วเขาจะให้ตามสิ่งที่คุณต้องการถ้าเขาพร้อมเพราะไพ่เนี่ยยังขึ้นมาอิทธิพลใต้สำรับเนี่ยได้เป็นไพ่ Two of Cups เกิดขึ้น Two of Cups เนี่ยแปลว่าเขายังให้ความรู้สึกในลักษณะของการที่ยังยังรักคุณยังชอบคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณยังมีความรู้สึกที่ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวคุณอยู่กับในเรื่องของความคิด mindset สิ่งต่างๆที่ยังตัดสินใจแค่เขาอยากต้องการนะครับกับในเรื่องของอิสระที่ไม่ต้องมากดดันเขาไม่ต้องมาเรียกร้องไม่ต้องมาอะไรกับเขาเยอะจนเกินไปเพราะว่าในช่วงของเดือนนี้ครับมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาและยังมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วย บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดสองใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตอยู่แล้วมีโอกาสที่คุณจะได้ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะปฏิบัติต่อคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนรักที่ดีนะครับสามารถที่จะให้ความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการที่จะได้คอมมิตก็จะได้คอมมิตต้องการที่อยากจะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มีการมั่นหมายก็มีโอกาสจะได้มั่นหมายนะครับหรือใครบางคนที่อยากแต่งงานก็อยากจะได้การแต่งงานก็มีโอกาสได้การแต่งงานเพราะสองใบนี้มันคือการครอบคลุมทั้งหมดกับในเรื่องของที่สุดของความรักเพราะสองสองถ้วยหมายถึงว่าเขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนะเออมันเป็นการสมัครสมานสามัคคีเหมือนเอาแก้วชนกันเนี่ยแปลว่าเห็นพ้องต้องกันต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน The Empress แปลว่าการที่ถูกเลือกถูกรักนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มีความรู้สึกที่ดีมีความรู้สึกที่แบบเติมเต็มได้เพราะ The Empress ขึ้นมาในสำหรับของใครที่เปิดได้เนี่ยแปลว่ามีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้ commitment มีโอกาสได้ในลักษณะของความสุขความสมหวังวงเล็บนะครับถ้ามันไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมารบกวนแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้ไพ่รวมยังไงก็ต้องมีไพ่ร้ายอยู่แล้วนะครับมันไม่แปลกนะอืม มันก็ต้องผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปก่อนคุณถึงจะได้ งานแต่งงานที่ดีหรือคุณต้องการเท่านั้นเองเนาะเงื่อนไขมันก็มีนะครับไม่ได้แปลว่าเขาต้องการคุณแล้วทุกอย่างจะจบ happy ending ขนาดนั้นอย่างที่บอกไปว่าเขาต้องการในลักษณะของการที่เขาอยากจะให้คุณเป็นตัวจริงของเขาเนี่ย แต่ว่าคุณก็ต้อง follow ตามเขาด้วยคุณก็ต้องทำตามปฏิบัติตามสิ่งที่เขาต้องการด้วยเพราะตอนนี้เขาต้องการเป็นอิสระในการที่ไม่ผูกมัด แปลว่าเขาต้องการให้คุณอดทนรอคอยแบบนี้เป็นต้นบางคนนะครับอาจจะบอกว่าโห คุณ boo ผมหนูรอมาตั้งสามปีห้าปีแล้วอันนี้พูดกรณีคนที่ไม่เคยฟังคลิปมาก่อนนะครับเพราะหลายคนอาจจะฟังจนเบื่อแล้วที่ผมพูดว่าผมบ่นนะเนาะจริงๆไม่ได้บ่นนะครับแต่ชี้แจงให้คนอื่นฟัง ว่าคนบางคนไม่รู้นะก็แปลว่าคุณจะต้องอดทนรอคอยไหมสามปีห้าปีอันนั้นมันคือ คือสิ่งที่คุณตัดสินใจมาในอดีต ผมบอกในช่วงเดือนนี้นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกาและครึ่งเดือนแรกด้วย ดังนั้นอย่าสับสน ผมบอกในช่วงครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายน ว่าคุณต้องอดทนรอ แต่ถ้าเกิดคุณรอมานานขนาดนั้นแล้ว คุณต้องคิดได้แล้วครับว่า สอง ปี สาม ปีเนี่ยมันนานเกินไปไหมกับการตัดสินใจ ผมมีหน้าที่แนะนำไม่ใช่หน้าที่ตัดสินใจแทนคุณเนาะ คุณก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะบางคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะ move on เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะอยาก move on มีราชินีถือดาบนะครับ อันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนก็ได้เช่นกันเนาะ และมีไพ่ Ten of Swords คือไพ่จบสิ้น สองใบนี้บอกมาเลยนะครับว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยจะจบเลิกลากันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับแปดดาบด้วยนะ อืม นี่หมายความว่าตัวคุณเองมีโอกาสจบเลิกลากันได้สูงมาก ถ้าวงเล็บนะครับ ถ้าคุณทะเลาะกับเขา ถ้าคุณยังต้องการเรียกร้อง ถ้าคุณยังต้องแบบ ยังไปควบคุมในเรื่องของการตัดสินใจกับเขา เพราะเขาต้องการอิสระ The Fool คืออิสระ แต่ราชินีถือดาบคืออะไรรู้ไหมครับ เป็นคนที่ถูกต้องในตามกฎตามระเบียบต้องมีอะไรที่ต้องชัดเจน ต้องมั่นคง ต้องดี ต้องถูก ต้องเป๊ะ แบบนั้นเป็นต้น ถ้าคุณจะเอาแบบนั้น มันก็ต้องจบ มันก็ต้องเลิก แต่ถ้าเกิดคุณจะปล่อยให้เขามีอิสระบ้างกับการที่เราไม่ไปจองจำ ไม่ไปพันธนาการ ไม่ไปอะไรกับเขามากจนเกินไป เขาหวังให้คุณเป็น The Empress The Empress แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่อดทนได้ รอคอยได้ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ถึงแม้เขาจะทำผิด เราไม่ได้โทษว่าใครทำผิดนะครับ เรากำลังบอกวิธีแก้ไขกับสถานการณ์ที่ทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมาคืนดีกัน นี่คือประโยชน์ของการดูไพ่นะครับ ไม่ได้แปลว่าเหมือนจะเอามันในการที่แบบว่าเออต้องสาดใส่คนนั้นสาดใส่คนนี้อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันถึงจะสะใจ อันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ มันเป็นจรรยาบรรณเนาะ เขาไม่ทายให้ใครเลิกกันขนาดนั้นหรอก อืม แต่นี่มันเป็นไพ่โดยรวมเราก็ต้องพยายามนะครับ เอาไปตีปริศนาต่อเอาเอง ไปต่อยอดเอาเองกับบุคคลเนาะ ไพ่ The Empress เนี่ยบอกว่าถ้าคุณอ่อนหวานอ่อนโยนอดทนอดกลั้นอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยจากอัศวินถือเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามันควบคู่กัน The Empress นะ คุณมาวินเลยอ่ะ คุณเข้าวินเลย คือคุณชนะได้เลยอ่ะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสได้คอมมิต มีโอกาสจะได้ความสุขความสมหวังแน่นอน อัศวินถือเหรียญคืออัศวินธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรนะครับ เป็นราศีธาตุดินที่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอย สลักแห่งกาลเวลาตรงเนี้ยตั้งสามอันเนี่ยนะครับ เขาบ่งบอกถึงอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นอัศวินที่ ช้าที่สุดในอัศวิน แต่เป็นอัศวินที่มั่นคงที่สุดนะครับ มันแปลว่าถ้าเกิดเขาเลือกคุณเขาจะไม่แปรเปลี่ยนไปจากคุณ แบบนี้คุณจะเลือกไหม แต่มันจะช้านะ คุณอดทนได้ไหม คุณรอคอยได้ไหม หรือถ้าเกิดคุณอดทนไม่ได้ คุณรอคอยไม่ได้ เป็นอัศวินถือไม้ เออถือดาบเนี่ยนะครับ เป็นธาตุเดียวกันกับราชินีถือดาบเลยเนี่ย ไม่ได้ฉันก็ไป ไม่ได้ฉันก็ไม่อยู่ ไม่ได้ฉันก็ move on ก็ได้ อะไรแบบนี้ มันไม่ผิดหรอก เพราะมันเป็นความรักของคุณ คุณเป็นคนเลือก ไม่มีใครมาเลือกแทนคุณได้ ถ้าคุณจะตัดสินใจแบบนั้นก็ได้ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่า การคิดอะไรตัดสินใจอะไร ว่องไวรวดเร็วเอาแต่ใจเกินไป สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่กับเราได้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเราใช้อารมณ์ในการตัดสิน เพราะเราเป๊ะเกินไป เราดิ้นไม่ได้ เราแบบเหมือนต้องทุกอย่างต้องเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้อะใครก็รู้สึกอึดอัด ใครก็รู้สึกว่าแบบฉันก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขาบังคับคุณบ้างล่ะ ถ้าเขาบังคับให้คุณรอคอยบ้างล่ะ เออ คุณก็ยังไม่อยากรอคอยเลย แล้วทำไมเราต้องเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปบังคับเขาขนาดนั้น เข้าใจนะว่าเราอยากได้คอมมิต เราต้องการสถานะ เราให้ใจเขาไปเยอะ แต่การที่เราไม่รักตัวเองไม่เผื่อตัวเองเอาไว้เจ็บบ้างเนี่ย มันก็สมควรอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเอาจริงๆแล้วอะ เพราะอะไรคุณไม่รักตัวเองอะ คุณเอาใจของคุณไปผูกติดไว้กับคนอื่น แล้วพอคนอื่นไม่ได้ดั่งใจแล้วก็โทษเขาว่าเขาไม่ดี เขาไม่นั้นไม่นี่ ทั้งที่ตามจริงแล้วเราเนี่ยลืม ลืม ลืมคิดไปหรือเปล่าว่าเราเป็นคนตัดสินใจที่จะเลือกเขาเอง แล้วพอเวลาเขาไม่ได้ดั่งใจก็โทษเขาว่าเขาเป็นฝ่ายไม่ ไม่ดี เป็นฝ่ายผิด จริงอยู่ว่าเขาเป็นฝ่ายผิดเขาไม่ดีเนี่ย แต่คุณเป็นฝ่ายเลือกเอง ดังนั้นคุณก็ต้องผิดด้วยเหมือนกันที่เลือกคนผิดตั้งแต่แรก จะมาว่าเขาผิดคนเดียวก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่ามองอะไรว่าเหมือนความผิดของคนอื่นเห็นเข้าภูเขา ความผิดของเราเห็นเท่าเส้นผม แบบเนี้ย อยุติธรรมกี่มาตรฐานเอ่ยนะครับ ที่เรากำลังเห็นอยู่ในความคิดของตัวเองเนี่ย เคย เคยดูหรือเปล่าว่าบางทีแล้วอ่ะเราก็ทำร้ายตัวเองได้เหมือนกัน เพราะเราถลำลึกเอง เราเจ็บเองเลือกเองอ่ะเราต้องยอมรับเองแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์จนเกินไป อัศวินถือดาบเนี่ยนะครับ ค่อนข้างใช้อารมณ์มากที่สุดเลย เพราะว่าไม่ได้ก็จะไป ไม่ได้ก็จะไม่อยู่ ไม่ได้ก็จะแบบหาใหม่ก็ได้อะไรประมาณนั้น แต่อัศวินธาตุดินไม่ใช่แบบนั้น อัศวินธาตุดินคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ แต่มันเกิดความถาวรความมั่นคงไง มันเป็นการเรียนรู้กันมันถึงช้าไง แต่ถ้าเกิดแบบแป๊บเดียว สามเดือน สามเดือน ห้าเดือนคอมมิตแล้วอะ แบบเนี้ยอัศวินถือดาบอะ แป๊บเดียวทะเลาะกันก็ไปแล้วครับ อืม ไม่ได้ดั่งใจกันก็ไปแล้ว แบบเนี้ยเป็นต้น คุณเลือกเอา คุณจะเอาแบบไหนนะครับ ทะเลาะกันทุกวันเลย ทะเลาะกันตลอดเลย เนี่ย อัศวินถือดาบ พอเรียกร้อง คอมมิตกันไวเกินไป สู้กันไวเกินไป ก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าสิบดาบมายังไงคุณก็ ยังมีโอกาสของการมีแบบรอยเปราะบางอะถ้าเราอะไปกดดันกับเขามากเกินไปเขาจะอยู่ใน safe zone ทันทีเขาจะปลีกวิเวกจากตัวคุณไปเลยนะไพ่ใบนี้นะครับสองใบนี้คือบางคนโดนบล็อกหรือบางคนนิ่งไปเงียบไปไม่ติดต่อมาหรือโทรไปไม่รับนะครับ แชทไลน์ไปไม่ตอบหรือ ไปส่องอะไรแบบนี้ก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นอะไรแบบนี้เป็นต้นแปดดาบเนี่ยตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากความรู้สึก แบบไม่เห็นหนทางอะประมาณนั้นก็คือถูกบล็อกนั่นแหละอืมอีกทางหนึ่งก็คือเห็นไหมผู้ชายคนเนี้ยเขากำลังไปอยู่ใน safe zone ของตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะดูแบบเข้าหาเขามากเกินไปอ่ะแล้วก็รู้สึกอึดอัดใจด้วยเพราะคุณบางคนทำเป็นราชินีถือดาบไงเอออันเนี้ยมันก็ไม่โอเคไงเขาก็รู้สึกว่าอึดอัดเขาก็หนี นะครับเขาก็ไปอยู่ที่ที่มันสบายใจกว่าแล้วเขาก็ปิดประตูล็อกคุณไว้ไม่ให้ไม่ให้คุณเข้ามาใกล้เขา แล้วคุณก็ตามหาเขาทุกวิถีทางนั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำแต่เรากำลังทำอยู่กันแทบทุกคนน่ะนะครับเมื่อมันมีอารมณ์กันนะครับว่าเราอารมณ์แบบเหมือนอารมณ์ของความอยากความต้องการโมโหโทโสมาแบบนั้นน่ะนะครับอยากจะเอาให้ได้ดั่งใจมันก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามเข้าใจเขาอ่ะเป็น The Empress เนี่ยอยู่ในที่ของตัวเองนะครับติดต่อเขาได้แต่ไม่ใช่ว่าแบบ ทวงเช้าทวงเย็นอะไรแบบนี้นะครับ The Empress เนี่ยแปลว่าคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอยู่เฉยๆเขาก็รักอ่ะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับเอ่อนั่งอยู่เฉยๆเขาก็รักเห็นไหม The Empress เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเขาก็รักเพราะเรามีคุณค่าพอไม่ต้องไปจัดกับเขาไม่ต้องไปเรียกร้องการเรียกร้องคือความขาด ถ้าเราไม่ขาดเราจะไปเรียกร้องเขาทำไมถูกไหมดังนั้นแปลว่าเราขาดแคลนถ้าคุณรู้คุณปรับได้ครับทุกคนมันเกิดจากการเรียนรู้ทั้งนั้นไพ่แปดดาบเนี่ยมืดแปดด้านทำตามสัญชาตญาณลุยตลอดนะครับถึงเขาตลอดจัดเขาตลอดแบบนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ดีเลยนะครับค่อยๆปล่อยวางนะอืมทุกคนผิดพลาดกันได้เราเรียนรู้เราปรับได้นะครับอดทนรอคอยเจ็ดเหรียญการอดทนการรอคอยเนี่ยทรมานแต่คุณทรมานไหมกับการที่เราต้องไปจัดกับเขาแล้วไม่ได้อะไรเลย ต้องไปพูดกับเขาแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับไปเร่งรีบเขาแล้วไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความ เจ็บปวดกลับคืนมา แล้วมันแตกต่างอะไรจากการที่เราอดทนและรอคอยโดยที่เราไม่ต้องไปบีบคั้นเขาอ่ะอืม เพราะอัศวินถือเหรียญเขาก็บอกอยู่แล้วเขาต้องการอิสระเขาต้องการที่จะอยู่ในท่ามกลางของการตัดสินใจแต่คุณเข้าไปพูดไปไปพยายามไป อะไรกับเขามากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกแบบอยากปิดประตูหนีคุณแต่ถ้าเกิดคุณอดทนรอคอยต่อสู้กับใจตัวเองให้ได้อดทนให้ได้ที่จะไม่ไปเรียกร้องไม่ไปจัดไม่ไปอะไรกับเขาเลยรออย่างสงบนิ่งเนี่ยทำได้ไหมนะครับเจ็ดเหรียญมาเนี่ยเบื่อหน่ายแค่ไหนก็ต้องทำนะครับนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องทำการอดทนการรอคอยรางวัลที่ยิ่งใหญ่จะจบลง นะครับรางวัลที่ยิ่งใหญ่จะได้แล้วมันทุกอย่างกับความทุกข์ต่างๆมันจะหลุดพ้นไพ่ The World คือไพ่ของการจบสิ้นและการเริ่มต้นคุณจะสามารถเริ่มต้นกับเขาได้คุณจะสามารถมีความสุขความหวังกับเขาได้คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานคุณมีโอกาสจะได้ commit คุณมีโอกาสที่จะได้การมั่นหมายกันเกิดขึ้นนะครับถ้าเราทำได้ทุกอย่างจะ happy ending อย่างที่ไพ่บอกเนาะอืมประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya นะครับขอบคุณครับ